Mu-X เครื่อง สามพัน The Iconic นะคะ ตอนป้ายแดงหนึ่งล้านสี่แสนกว่า พอมาเป็นมือสองจะเหลือเท่าไหร่ไปดูกันค่ะ วันนี้พามาเจอกับคันนี้เลยนะ ต้องบอกว่ารถสวยมากทุกคนเป็น The Iconic นะคะ Mu-X เครื่อง สามพัน นั่นเองปีผลิต สองพันสิบแปด แล้วก็จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด เลยนะ เราไม่น่าเชื่อว่ารถคันนี้สีดำใช่ไหม แต่ว่าทั้งคันเนี่ยทีแรกมองรอบแรกอะนึกว่าเขาเก็บสีมารอบคันหมดแล้ว ปรากฏว่าได้เป็นรถติดสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ มีเก็บมาแค่ชิ้นเดียวก็คือชิ้นนี้ แล้วคือไร้สีมาแบบบางมากทุกคน คันนี้คือสภาพสวยจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าเป็นรถใช้น้อยมากๆด้วยนะคันนี้เนี่ย เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น แล้วรถหลายปีเฉลี่ยคือแบบใช้น้อยจริงๆนะคะ ออปชั่นอะไรมาให้ครบครัน เกียร์ออโต้นะคะ แอร์อัตโนมัติ มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วเนาะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วก็นี่เลยสิ่งที่สำคัญนะ เลขไมล์แสนสองเขาจะต้องมี คือนอกจาก book service นะ book service คืออันนี้นะคะ ไม่พอมีใบเสร็จเข้าศูนย์ให้ดูตลอดเป็นปึงๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วถ้าท่านไหนซื้อสดนะ มีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ใช้จนถึง ยี่สิบสอง เดือน สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยค่ะ แล้วดูดิ เอกสารรถบ้านแท้ๆนะคะ ชัดเจนมากๆ รุ่นนี้รุ่นพิเศษนะคะ จะให้เบาะหนังเป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็คันนี้เนี่ยมีกล้องบันทึกการเดินทางทั้งด้านหน้าและด้านหลังมาให้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพด้านหลังกันสักนิดหนึ่งสี ดูสิทุกคน ดูสภาพเบาะ ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ แต่คือให้เห็นด้วยตาไปเลยว่าเบาะสภาพดีจริงๆนะคะ ผ้ายางเข้ารูปก็มาครบหมดแล้วเนอะ เจ้าของเดิมอ่ะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะคะ มีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดีเนอะ แล้วก็เขามา turn เอารถคันใหม่ออกไปนะคะ ได้เครื่อง สามพัน แบบนี้ด้วยตัวท็อปสุดเลยเนาะ ส่วนยางเนี่ยเขาก็เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะคะ ล้ออลลอยก็เป็นสเปคเดิมเนาะ วันนี้จัดให้พิเศษเลยอย่างที่บอกนะว่าป้ายแดงล้านสี่กว่าตอนนี้ค่าตัวน้องอ่ะเหลือแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครดิตดีก็จะเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วย ถ้าฟรีดาวน์อ่ะจะผ่อนแค่โดยประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆค่ะ ส่วนถ้าใครซื้อสดก็ไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สนใจสุดหล่อคันนี้ก็แวะมาดูรถจริงหรือซื้อขายออนไลน์ได้เลย แต่ถ้าอยากเยี่ยมชมอยากทดลองขับปักหมุดมาเลย สิบเก้า โพธิ์ศรีทองค่ะ ที่สำคัญตอนนี้มี isuzu mu-X ให้เลือกเป็นกองทัพเลย ถ้ายังไม่ชอบคันนี้แวะมาชมคันอื่นได้แล้วเจอกันนะคะ